ที่วัดเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเด็กวัดคนหนึ่งชื่อหนูดี เขาเพิ่งเข้าวัดได้ไม่กี่วัน ไม่มีพ่อแม่ ไม่มีญาติ มีแค่ชุดเก่าๆ กับรองเท้าขาดๆ ทุกเช้า เขาเดินเท้าเปล่ากวาดลานวัด เหงื่อไหลเต็มตัว แต่ก็ไม่เคยบ่นสักคำ แต่เด็กวัดบางคนกลับหัวเราะเยาะเขา
รองเท้ายังไม่มี จะมาบวชเรียนอะไร หรือจะมาอยู่เพราะได้ข้าวฟรีล่ะ
หนูดีเงียบไม่เคยตอบโต้ แค่ยิ้มบางๆ แล้วก้มหน้ากวาดลานต่อ หลวงพี่ยิงมองอยู่ไกลๆ ไม่พูดอะไร แค่ยิ้มเบาๆ จนวันหนึ่ง หลวงพี่จัดกิจกรรมตอบคำถามธรรมะใครตอบได้ ได้รางวัลเป็น รองเท้าผ้าใบคู่ใหม่ เด็กวัดคนอื่นๆ แย่งกันตอบ แต่ไม่มีใครตอบถูก แล้วหนูดีค่อยๆ ยกมือ พูดเสียงเบาแต่ชัดว่า
ธรรมะคือการเข้าใจทุกข์ ไม่ใช่ซ้ำเติมทุกข์ของใคร
หลวงพี่เดินเข้ามา ยื่นรองเท้าให้แล้วพูดว่า
ของรางวัลนี้ไม่ได้ให้เพราะเจ้าตอบถูกหรอกโยม แต่ให้เพราะเจ้ามีธรรมะในใจแล้ว
หลังจากวันนั้นทุกคนเริ่มมองหนูดีใหม่ ไม่มีเสียงหัวเราะเยาะ มีแต่รอยยิ้มและคำว่า ขอโทษ เด็กวัดกลับมาเล่นกันเหมือนพี่น้อง บนลานวัดเดียวกัน ใต้แสงธรรมดวงเดียวกัน บางครั้งคนที่ไม่มีรองเท้าก็อาจมีหัวใจที่งดงามกว่าใคร